สวัสดีครับร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ วันนี้พามาชมสินค้าในรายการครับเป็นรถขุด รถแมคโครครับ โกเบ60รุ่น2โกเบ60รุ่น2ครับ ราคา 369,000 บาทครับ 369,000 บาท ตัวนี้กำลังซ่อมแซม ผิวดินนะครับคันดินที่ถมใหม่ตัวนี้3ไร่ ตัวนี้ครับพาชมโกเบ60รุ่น2ครับ ราคา 369,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-495-5957 มาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม สำหรับรถขุดเรามี3คันนะครับให้เลือก3คัน โกเบ60รุ่น2ขายเงินสดเท่านั้นนะครับหรือว่าท่านใดอยากจะแลกเปลี่ยนตีเทิร์นก็เชิญได้ครับ ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2ครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรงสามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนสี่เลน มาจากฝั่งสารคามอยู่ฝั่งขวามือทางเข้าอำเภอครับ ถ้าออกจากวาปีจะไปสารคามอยู่ฝั่งซ้ายมือขาทางออกทางเข้าของอำเภอวาปีปทุมครับในตัวอำเภอ กำลังพาชม60รุ่น2ครับโกเบ พอใช้ครับ